สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ข่าวบอลวันนี้ ประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2025 วันนี้เราจะพาทุกท่านไปอัปเดตข่าวสารล่าสุด จากตลาดซื้อขายนักเตะในลีกชั้นนำของยุโรปที่กำลังคึกคัก และเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาดูกันเลยครับ พรีเมียร์ลีก อังกฤษ เชลซี เริ่มกันที่สิงโตน้ำเงินคราม เชลซีที่เพิ่งเปิดตัวเลียมเดลาปกองหน้าดาวรุ่งวัย 22 ปีจากอิปสวิชทาวน์ด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ โดยเซ็นสัญญายาวถึง 6 ปีเดลาปเคยร่วมงานกับโค้ชเอนโซมาเรสกาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และจะเข้าร่วมทีมในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ลิเวอร์พูล ทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลใกล้ปิดดีลคว้าตัวมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายวัย 21 ปีจากบอร์นมัธด้วยค่าตัวประมาณ 40 ล้านปอนด์เพื่อเสริมแนวรับแทนที่แอนดี้โรเบิร์ตสันที่เหลือสัญญาอีกเพียงปีเดียว แมนเชสเตอร์ซิตี้ แชมป์เก่า เรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ปิดดีลคว้าตัวทิจานีไรเดอร์กองกลางทีมชาติ เนเธอร์แลนด์ จากเอซีมิลานด้วยค่าตัวประมาณ 70 ล้านยูโรเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาแลกตัวเจดอนซานโชกับโมฮัมเหม็ดคูดุสของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก นอกจากนี้ยังมีข่าวว่ากำลังสนใจคว้าตัวอเล็กซานดาร์มิโตรวิชกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียของอัลฮิลาลกลับสู่เวทีพรีเมียร์ลีก ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ ด้านไก่เดือยทอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์มีข่าวว่าซนฮึงมินกองหน้ากัปตัน ทีมอาจจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ในซาอุดีอาระเบียขณะที่สโมสร พร้อมพิจารณาขายคริสเตียน โรเมโรเซนเตอร์แบ็กชาวอาร์เจนตินหากได้รับข้อเสนอระดับ 60 ล้านปอนด์ ลาลิกา สเปน เรอัล มาดริด ข้ามไปที่ลาลิกาสเปน ราชันชุดขาว เรอัลมาดริดเสริมทัพแนวรับด้วยการคว้าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูล ด้วยค่าตัว 8.5 ล้านปอนด์และดีนฮุยเซน จากยูเวนตุสด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับ กันโชเซเรียอา อิตาลี อินเตอร์ มิลาน ทางด้านงูใหญ่ อินเตอร์มิลานคว้าตัวเปตาซูชิตกองกลางดาวรุ่งทีมชาติโครเอเชีย จากดินาโมซาเกร็บด้วยค่าตัว 14 ล้านยูโรบวกโบนัสอีก 2 5 ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงปี 2030 บุนเดสลีกา เยอรมนี ไบเออร์เลเวอร์คูเซิน ในบุนเดสลีกาเยอรมนี ห้างขายยา ไบเออร์เลเวอร์คูเซินคว้าตัวมาร์คเฟล็กเคนผู้รักษาประตูทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัว 10 ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานปี 2028 ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจ บรูโน่ แฟร์นันด์ กัปตันทีม ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรูโน่ แฟร์นันด์ปฏิเสธข้อเสนอเงินจำนวนมหาศาล จากอัลฮิลาลเพื่ออยู่โชว์ฝีเท้าในเกมระดับสูงที่ยุโรปต่อไป อัล ฮิลาล หลังจากพลาดคว้าตัวบรูโน่ แฟร์นันด์ล่าสุด อัลฮิลาลหันไปเล็งเอแดซอนกองกลางทีมชาติบราซิลของอตาลันตา และคาดว่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ และนี่คือสรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2025 ที่เรานำมาฝากกันครับ ตลาดนักเตะปีนี้ยังคงคึกคัก และเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่น่าติดตาม ทีมไหนจะปิดดีลใหญ่ได้อีก รอติดตามกันได้ที่นี่